ลอยอังคารอ๋อมอรรคพันธ์ที่เกาะเต่าจากไปครบหนึ่งเดือนดาเรียอาลัยรัก ครบหนึ่งเดือนแล้วสำหรับการจากไปของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับอ๋อมอรรคพันธ์และภรรยาสาวอย่างดาเรียเชฟรุกก็ยังคงคิดถึงสามีมากสุดหัวใจแต่ก็จะอยู่ในดวงใจตลอดไป โดยล่าสุดดาเรียและครอบครัวได้จัดงานทำบุญให้อ๋อมอรรคพันธ์ทุกคนมารวมตัวกันด้วยความรักและคิดถึงโดยได้จัดงานที่เกาะเต่าสถานที่ที่อ๋อมอรรคพันธ์นั้นรักที่สุดเพราะชอบดำน้ำและยังเป็นที่ที่ได้พบรักกับภรรยาซึ่งโพสต์แรกที่ดาเรียได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่าหนึ่งเดือนผ่านไปวันนี้พวกเราทุกคนมาอยู่ณที่แห่งนี้สถานที่ที่คุณรักที่สุดเพื่อคุณพวกเราคิดถึงคุณมากคุณจะอยู่ในดวงใจของเราตลอดไปและโพสต์ล่าสุดที่ดาเรียได้โพสต์คลิปภาพบรรยากาศงานทำบุญที่ดาเรียได้ลงมือช่วยจัดดอกไม้ประดับที่รูปให้อ๋อมอรรคพันธ์ด้วย และช่วงเวลาที่ทุกคนพากันไปลอยอังคารโปรยเถ้ากระดูกลงสู่ทะเลส่งดวงวิญญาณซึ่งทะเลเกาะเต่าเป็นที่ที่อ๋อมอรรคพันธ์นั้นรักมากๆครบหนึ่งเดือนแล้วสำหรับการจากไปของพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับอ๋อมอรรคพันธ์และภรรยาสาวอย่างดาเรียเชฟรุกก็ยังคงคิดถึงสามีมากสุดหัวใจแต่ก็จะอยู่ในดวงใจตลอดไปโดยล่าสุดดาเรียและครอบครัวได้จัดงานทำบุญให้อ๋อมอรรคพันธ์ทุกคนมารวมตัวกันด้วยความรักและคิดถึงโดยได้จัดงานที่เกาะเต่าสถานที่ที่อ๋อมอรรคพันธ์นั้นรักที่สุดเพราะชอบดำน้ำและยังเป็นที่ที่ได้พบรักกับภรรยาซึ่งโพสต์แรกที่ดาเรียได้โพสต์แคปชั่นไว้ว่าหนึ่งเดือนผ่านไปวันนี้พวกเราทุกคนมาอยู่ณที่แห่งนี้สถานที่ที่คุณรักที่สุดเพื่อคุณพวกเราคิดถึงคุณมากคุณจะอยู่ในดวงใจของเราตลอดไปและโพสต์ล่าสุดที่ดาเรียได้โพสต์คลิปภาพบรรยากาศงานทำบุญที่ดาเรียได้ลงมือช่วยจัดดอกไม้ประดับที่รูปให้อ๋อมอรรคพันธ์ด้วย และช่วงเวลาที่ทุกคนพากันไปลอยอังคารโปรยเถ้ากระดูกลงสู่ทะเลส่งดวงวิญญาณซึ่งทะเลเกาะเต่าเป็นที่ที่อ๋อมอรรคพันธ์นั้นรักมากๆ